นะไฟดับนะทำการค้าขายก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นนะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยไปดูแลด้วยเอาประกาศรถที่จอดนะจักรยานยนต์ที่จอดไว้ ที่ข้างๆเวทีดนตรี นะหน้าเวทีข้างเวทีช่วยไปขยับออกด้วย นะเพราะว่าที่เหล็กกั้นเนี่ยท่านไปจอดกีดขวางไม่ใช่สถานที่จอดรถจักรยานยนต์นะขอให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการวัดโกกากด้วย นะแล้วก็ขอขอบคุณพรจุราคอมโบ ขอขอบคุณนะตั้งแต่วันแรกวันที่เก้าลงเครื่องไฟ ลูกชายของอดีตนายกสมนึกเผือกเล็กขวัญใจพ่อหลวงโอ้โหมาช่วยกันหาเต็มเลย แล้วก็พรจุราคอมโบในวันที่สิบเนี่ย น้องฝ้ายไหทองคำจัดเต็มเลย ดาวน้อยบอกโอ้โหสนุกมากวันนั้น พิธีกรประจำเวทีของพรจุราคอมโบ นะน้องหนุ่มอาดิศรสองคำเครื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวชัดเจนชัดแจ๋วของดีมีคุณภาพและก็ใจถึงพึ่งได้ด้วยก็คือพรจุราคอมโบไม่คิดค่าใช้จ่ายวันที่สิบนะอ่าวันนี้วันที่สิบสองนะเดี๋ยววันนี้แฟนคลับโอ้โหตามกันมาเยอะเลย ลำไยไหทองคำ นี่วันนี้ลำไยไหทองคำยูกิเอ็นพกา นะแล้วก็ ปิยะพรไหทองคำวันนี้นะมากันนะครบสูบเลยเต็มวงเลยสองชุดด้วยกันนะครับวันนี้เริ่มแรกเดี๋ยวพบกับยูกิเอ็นพกาก่อน แล้วก็มาพบกับลำไยไหทองคำพร้อมทีมงานปิยะพรไหทองคำด้วย แฟนคลับตอนนี้ก็มาดูมาเชียร์กันนะมานั่งรุ้นหอยอยากจะเห็นตัวเป็นๆเห็นติ๊กต็อกลำไยไหทองคำแล้ววันนี้อยากจะมาเห็นตัวเป็นๆของแท้ว่าลีลาการเต้นจะสวยงามการร้องนะจะโจ๊ะโจ๊ะดุมดุมขนาดไหนแฟนคลับได้ส่งคลิปกันมาหน้าดูเลย ครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ด้วย ในเรื่องของร้านนะฮะ ยิงโกงยิงเป้าเนี่ยนะครับนะ ที่ได้ของขอให้ระมัดระวังนะเจ้าหน้าที่เขาจะลงมาดูแลเพราะฉะนั้นท่าน ทำผิดกฎหมายอย่าไปทำเรื่องสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ อย่าปฏิบัติอย่าทำเลยในเขตบริเวณวัดโกกากก็ขอความร่วมมือกับพ่อค้าประชาชนด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณร้านค้าทุกร้านที่ได้มาทำการค้าขายที่วัดโกกากนะทุกร้านเลยที่มีส่วนร่วมสร้างอุโบสถมาค้าขายเปรียบเสมือนท่านได้มีส่วนร่วมทำบุญสร้างอุโบสถ